มากินมังคุดรอบดึกกันค่ะทุกคน วันนี้เอมี่รู้สึกว่าหิวนะคะ ก็เลย อืม กินอะไรดีนะ พอดีมีมังคุดอยู่ค่ะทุกคน มาค่ะ เรามากินมังคุด แก้ หิวกันค่ะทุกคน นี่ อาม หวานมากๆเลยค่ะทุกคน หวานฉ่ำมากเลย อืม หวานมากหวานมาก พอดีวันนี้ไปเดินตลาดนัดนะคะทุกคนอืมอันนี้ได้มาทั้งก้อนเลย ฉ่ำๆเลยค่ะทุกคน อืม เนื้อเนียนมาก อืม อันนี้มีเม็ดแข็งกินไม่ได้ค่ะอืม หวานฉ่ำชื่นใจค่ะทุกคน ช่วงนี้ก็หน้าผลไม้นะคะทุกคน หน้าฤดูกาลผลไม้ มีทั้งเงาะทุเรียนมังคุด ลิ้นจี่เนาะค่ะเนาะอืมลิ้นจี่ก็มี แต่พอดีเอมี่เดินไป เห็นที่ตลาดนัดค่ะลูกมันโตมากทุกคน ลูกโต อืม อืมแบบนี้เลยอืม และเอมี่ก็ไม่ได้กินนานมากแล้วนะคะทุกคน มังคุดเนี่ย ก็เลยซื้อมากินเนาะ เนื้อหวาน อืม เดี๋ยวมาปอกเพิ่มค่ะ อืม แกะกัน นี่ดูสิทุกคน สวยมากอยากให้ทุกคนได้ทานด้วยกันค่ะ อ่า อืม มันหวานฉ่ำยังไงไม่รู้ทุกคน อร่อย ถ้าเม็ดโตเอมมี่ไม่กลืนนะคะทุกคน เม็ดโตกลืนไม่ได้ อืม เอมี่ซื้อมา เอ่อหนึ่งโลนะคะทุกคน โลละห้าสิบห้าบาทเนาะ อืม นี่ อันนี้ก็หวานฉ่ำอีกแล้วค่ะทุกคน สวยมากๆเลย เนื้อเป็นปุยฝ้ายเลยนะคะทุกคน สีขาวปุยฝ้ายไปเลย อืม โอ้โห นี่เลย เหมือน เหมือนไอศครีมยังไงไม่รู้นะทุกคน เนี่ยดูสิ มันเหมือนไอศครีม อืม อืม ขออีกอัน อันเนี้ย เอมมี่แกะทาน ลองทานแล้วนะคะ อันหนึ่ง หวานชื่นใจ เอาให้น้องจัสตินลองทาน ไม่ไม่ไม่เอา <laughs> เขาบอก ugly ugly <laughs> เขาไม่ทานนะคะ อืม อืม หวาน อืม มีแต่ลูกสดๆนะทุกคน อืม นี่ หวานฉ่ำ หวานฉ่ำ หวานเจี๊ยบนะคะ หวานเจี๊ยบ อืม ลูกสุดท้ายทุกคน หนึ่งกิโลนะ เอมี่จัดไปหนึ่งกิโล อ่า สุดท้ายแฟนหล่อนะคะทุกคน สุดท้ายแฟนหล่อ อ่า สำหรับทุกคนนะคะ อันนี้ อร่อยด้วยกันค่ะ อืม หมดไปแล้วนะคะ อร่อยมากค่ะทุกคน มังคุด อืม มังคุดเนาะ เอมี่เรียกถูกเนาะ มังคุด อืม อร่อยมากมาย จากที่หิวหิวนะคะทุกคน ตอนนี้อิ่มมากๆเลยล่ะค่ะ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยกันนะคะทุกคนนะ อืม เอมี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Take care ค่ะทุกคน take care สวัสดีค่ะ